ทุกคนวิเศษสบายจะเลี้ยวซ้ายไป 300 เมตร ตรงสี่แยกวิเศษชัยชาญสี่แยกนะสี่แยกไฟแดง PT อ่ะทุกคนนี่ค่ะ ตรงร้าน Whale จำง่ายๆนะ ร้านวานเนี่ย Whale เนี่ยนะฮะเรากำลังถ่ายดอกมะลิสวยมาก ทุกคนหอมไหมลองดมดูหน่อยสิ หอมมากทุกคนจ๋านี่ฮะเรามาร้านวานฮะเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่วิเศษสบายรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ทุกคนพูดถึงนะฮะว่ามาที่นี่ต้องมาพักที่นี่นะ ถ้าวิเศษชัยชาญต้องวิเศษสบาย เท่านั้นจริง ๆ เท่านั้นจริง ๆ ตรงไปก็เป็น 30 กิโลถึงสุพรรณบุรีทุกคนนี่ฮะเมนูของ Whale หรือว่าวานออกเสียงว่า Whale แต่ภาษาไทยอ่านว่าวานทุกคนตรง DIY ตรงไปตรงนี้เป็นวัดม่วงหาโดนย้อนไป 2 กิโลกว่าๆนะฮะสวยมากทุกคนนี่คืออ่างทองอำเภอ1ใน7ของอำเภอจังหวัดอ่างทองนะฮะก็คือวิเศษชัยชาญและวิเศษสบายคือหนึ่งในตัวท็อปของความที่จะเป็นรีสอร์ทให้ทุกคนได้สะดวกสบาย วิเศษสบายเรามาตรงนี้ค่ะ วันนี้เราเลือกเมนูฮอกไกโดสตรอเบอรี่ทุกคนเป็น signature ของวานหรือว่า Whale เนี่ยนะฮะใครสะสมแต้มก็ได้รับร่มกระเป๋าผ้าหรือจะเป็นหมอน ปลาวาฬตุ๊กตาเนี่ยฮะทุกคนเมนูล้ำเลิศเยอะมากมาย ระดับความหวานก็ใครจะหวานปกติก็คือ 100% normal 100%หวานพอดีก็ less sweet ออกมาหน่อยหนึ่ง หวานน้อยก็หวานครึ่งหนึ่ง half sweet แล้วก็ quarter sweet ก็คือ1ใน4ถือว่าน้อยมากต้องแจ้งนะฮะ แจ้งน้องเขาแล้วที่สำคัญที่เราประทับใจร้านนี้จะแบบ อ๋อ แม่ค้าต้องใช้คำว่าแม่ค้าที่เสิร์ฟเนี่ยค่ะเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะเป็นมิตรมาก อันนี้เป็นเสน่ห์ของที่นี่นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสสะสวยน่ารักนะฮะนี่ชานม ผลไม้ชาทงชาไทยเอาเลือกเอาตามใจชอบมาแล้วนี่ฮะตรงปกมากๆทุกคนนี่ เราเลือกอีกอันหนึ่ง brown sugar ที่เป็นหนึ่งใน signature one of the best ของที่นี่จริง ๆ แล้วทุกเมนูของเขาเนี่ย best หมด แต่ว่า ก็แล้วแต่คนจะเลือกความชอบออกไปนี่ฮะจะมีเมนูโซดงโซดาสีไล่เรียง เมนูที่เป็นรวมโกโก้ก็มีวานิลงวานิลาทีซามิสุก็มีนะฮะนี่ฮะทุกคนดูสิครับ เลิศมากแล้วก็เมนูตามเทศกาลก็มีครับตรุษจีนคริสต์มาสนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเราไปให้ดูวันแม่อย่างเงี้ยมี jasmine tea นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราแอบคุยกับน้องเขาหน่อยไหม น้องจ๋าน้องเป็นคนอ่างทองโดยเฉพาะไหมคะเกิดที่นี่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นหนูต้องรู้สิว่าคำขวัญจังหวัดของอ่างทองเขามีว่ายังไง
ท่องไม่ได้แล้ว <chuckles>
ท่องไม่ได้แล้วที่เขาบอกว่า พระวัดเกตชัยโยนี่หมายถึงอะไรวัดเกตชัยโย
อ่าเป็นน่าจะเป็นวัดของไชโยอะค่ะใช่ค่ะ
อำเภอชัยโยใช่ไหมที่ดังแล้วก็แต่ว่าที่บอกว่าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นี่หมายถึงวัดม่วงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่น่าจะใช่ใช่ค่ะ
น่าจะใช่เนาะ น่าจะใช่เพราะว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกน่าจะนี่แหละนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันทุกคนนะฮะจากตรงนี้จากวานก็ไม่ไกลจากรีสอร์ทนะฮะสะดวกสบายรีสอร์ท300 เมตรทุกคนใครจะไปรู้ว่ารีสอร์ทดีๆอยู่ใกล้กับคาเฟ่ดีๆร้านวานเมนูดีๆนี่เมนูนมสดน้ำผึ้งก็มีนะ ทุกคนใครชอบแนวแบบน้ำผึ้งผสมแบบนมสดๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือนี่ค่ะ White Whale Milk Tea เขาจะมีเบอร์ติดต่อท็อปปิ้งก็มีใส่ลงไปทั้งไข่มุก pearl brown sugar pearl ก็มี fruity jelly ก็มีค่ะทุกคน นะคะ นี่เป็นเมนู et cetera ก็เยอะนะฮะนมผงนมเผือกนมชมพูก็มี นมลองบีชก็มีค่ะนมลองบีชเป็นยังไงอะลูก
มันตัวน้ำจะเป็นนมสดค่ะแล้วก็ตัวลองบิดเนี่ยจะออกเย็นๆซ่า
นมลองบีชนะฮะทุกคนนอกนั้นก็ มะนาวโซดาลิ้นจี่โซดานมต้นตำรับ dark chocolate berry ก็มีนะฮะสตรอเบอรี่นะฮะ นี่ฮะพันโซดาก็มีทุกคนเมนูเยอะมากนี่ฮะ มากที่สุดในโลกก็ว่าได้แล้วมั้งตั้งแต่เห็นมาร้านเนี้ยเมนูเยอะมากจริงๆแล้วก็น่าทานไปหมดชาเขียวมะลิก็มีชาเขียวมิ้นท์ก็มีทุกคนชาอารมณ์ดีก็มีชากัญชา cannabis tea นี่เป็นยังไงลูกตกลงใส่แบบแนวกัญชาเข้าไปแล้วกินแล้วยังไงฮะกินแล้วมันจะยังไงฮะ
ๆ
สดชื่นหรือว่าอะไร
ผ่อนคลายค่ะ
ผ่อนคลายไม่เมาใช่ไหมลูก
ไม่พอค่ะ
หรอพี่ไม่กล้าลองจังเลยกลัวแบบเซ็กซี่กลัวเซ็กซี่ เอ้ยตายแล้วน่าลองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมาอีกรอบหนึ่งดีไหมทุกคนเพื่อจะได้ไปวัดม่วงแล้วผ่านทางนี้น้ำผึ้งมะนาวชากัญชา และมีไหมประเภทที่มาซื้อแล้วอายุต่ำกว่า20อ่ะ
มีค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ขายให้
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูบัตรประชาชนเหรอ <laughs> นะฮะน้องเขาน่ารักมากเนี่ยค่ะเสน่ห์ของร้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะลูกคนขายแม่ค้านะฮะคนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาจะยิ้มแย้มบางทีเราไปเคยไปดูร้านไหนบางทีแบบอุ้ยซื้อเหอะไม่ต้องมาพูดมาถามบางคนจะมีนะแต่ร้านนี้น่ารักมากค่ะร้านวานค่ะทุกคนเวลนะฮะร้านวานน่ารัก น่ารักมากนี่ค่ะนมลองบีชเห็นแล้วในรูป นมคาราเมลเดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วทุกคนจ้ะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปแล้วยังไงช่องนี้ถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆของเรานะฮะแต่เราใครจะไปเชียงใหม่เที่ยวที่ไหนเข้ามาดูได้ทุกคนแต่ละบอกต่อฝากแชร์ฝากติดตามไปกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนแต่ละจังหวัดจะอยู่ในนี้ฮะเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปเกาะกระดานเราจะไปรีวิวไปถ่ายภาพสวยๆเกาะกระดานแล้วก็หาดทรายที่จังหวัดตราดแล้วก็ไม่ก็เชียงใหม่แต่ที่แน่ๆอาทิตย์หน้าจ้ะพี่จะไปไหนหนูรู้ไหมพี่จะไปงานลองกองที่อุตรดิตถ์เดี๋ยวพี่จะถ่ายลงช่องของเราแล้วก็ขอบคุณทุกสปอนเซอร์ที่เข้ามา 30-40 กว่าตัวแล้วตอนนี้แล้วก็บางคลิปเราก็เอามา rerun ใหม่ทุกคนนะยอดวิวก็อาจจะร่วงลงไปบ้างเราไม่แคร์ฮะเราบอกต่อสิ่งดีๆซ้ำๆกันต่อไปนะฮะทุกคนที่ไหนมีดีเราก็จะมาลงช่องนี้เท่านั้นอย่างโรงแรมดีๆที่พักดีๆร้านที่อร่อยๆนะฮะร้านวานอย่างเงี้ยเราก็ไม่พลาดนะทุกคนนี่คือที่วิเศษชัยชาญนะฮะหาไม่ยากทุกคน ไปตายแล้วดูสิน่าทานมากเลยเดี๋ยวขอแซบซะหน่อยเดี๋ยวจะไปวิเศษสบายแล้วค่ะทุกคนจะเดินไป300 เมตรจากตรงนี้ค่ะไป